สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ บ้านไร่วังพยอมก็ได้บัลลังก์เจ้าสัวมานะคะ อันนี้ก็ คุณปุ๊นะคะให้มานะคะ ใบทำไมขาวๆ เขาบอกว่า เลี้ยงมา3 ปีแล้ว ต้นเท่านี้ไม่โตเลย ไม่รู้เป็นอะไร ให้บ้านไร่วังพยอมเอามาเลี้ยงให้หน่อย เพราะต้นไม้ของบ้านไร่วังพยอม ให้เขาไปแต่ละต้น ต้นสูงเกือบแค่คอเขา เพราะเขาเป็นคนที่ความสูงน้อยนะคะ สูงแค่150เอง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาลื้อดูนะคะ ว่ามันเป็นเพราะอะไร โอ้โห รากเขาดีมากนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย รากเขาก็ดีนี่นะ เขาไม่ได้เปลี่ยนดินไม่ได้เปลี่ยนกระถางหรือเปล่า เนี่ย ดินเขาก็ดีอ่ะ นุ่มดีออก เนี่ย แต่มีแต่ริมริมเนาะ รากเขามีแต่ริมริมเนาะเขาไม่มีกลางเลย เดี๋ยว ลองดูสิสลัดเลย ดูซิว่ามันเป็นเพราะอะไร เขาบอกเนี่ย3 ปีแล้วเนี่ย ฝากไปเลี้ยงให้หน่อย ก็เลยรับมานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะรากก็ยังสมบูรณ์ โอ้จะมีตรงกลางตรงกลางนี่เน่านะคะ ตรงกลางกอนี่เน่านะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นไม้เพาะเม็ดนะคะ ก็เดี๋ยว ลองมาอยู่กับบ้านไร่วังพยอมสักปีหนึ่ง ก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอามาเลี้ยงให้สักปีหนึ่ง และต้นเล็กต้นใหญ่ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ อันนี้ก็เป็นการ พูดง่ายๆก็เหมือนการโชว์ฝีมือนะคะ โชว์ฝีมือในการปลูก ไม้มงคล ที่ชื่อว่าบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ดินของบัลลังก์พยองก็ไม่มีอะไรนะคะ กาบมะพร้าวสับ โหเราจะวางได้ไหมเนี่ย รากเขายันไปหมดเลยเนาะ รากเขา บอกไม่ถูก รากเขาต้องแผ่ๆหรือเปล่า บัลลังก์พยอมก็ไม่เคยเลี้ยงนะคะไม้ประเภทนี้ ไม่เคยเลี้ยงแล้วก็ ไม่มีด้วยนะคะ นี่จะต้องฝังไว้ตรงกลางต้องใส่ดินด้วยไหมเอ่ย ก็เดี๋ยวต้องให้ รากเขาติดดินใหม่ดีนะคะดินใหม่ก็คือจะมี มะพร้าวสับ ติดดีแล้วเดี๋ยวจะใส่ ปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็ใส่น้ำ จุลินทรีย์ต่างๆนะคะ อันนี้รากเขายังไม่เกาะดินใหม่ก็คือยังไม่ใส่อะไรนะคะ เดี๋ยวต้อง ดันเข้าไปไว้กลางโคนเขากลางกอเขาด้วยนะคะเพราะว่ารากเขาเป็นขยุ่มขยุ่มเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนขาแมงมุมมันนะคะขยง ก็ต้อง เดี๋ยว เอาดินเข้าไปยัดกลางกลางกอเขาก่อน เมื่อเขาติด รากเขาติดดินดีแล้วก็เดี๋ยวค่อย ใส่ปุ๋ยคอก ใส่ ฮอร์โมนไข่ ใส่จานด่วน นะคะ อันนี้ก็เพียงแต่แค่นี้ไว้ก่อน นี่ก็คือบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ของเพื่อนบ้านไร่วังพยอมนะคะวันนี้ก็ เลยพามา เปลี่ยนกระถางใหม่เปลี่ยนดินใหม่นะคะ แล้วก็จะรอลุ้นกันนะคะว่า1 ปีเขาจะโตได้สักขนาดไหนนะคะนี่เขาบอกว่าปลูก ใส่กระถางนี้มา3 ปีแล้วนะคะต้นได้เท่านี้เองนะคะเป็นต้นจากการเพาะเม็ดนะคะ วันนี้ก็ เลยพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางสำหรับต้น บัลลังก์เจ้าสัวนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ